สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมหินอุกกาบาตหรือ Meteorite นั่นเอง ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูอุกกาบาต ที่ผิวนอกไม่ละลายชัดเจน แต่เนื้อด้านในนะครับจะเป็นหินอ่อนสีขาว แบบที่เพื่อนๆเห็นกันเลยนะครับ เรามาดูกันเลย แคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยนะครับ อยากดูนานก็กดหยุดดูภาพเอง นานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินครับผม เพื่อนๆเห็นไหมผิวนอก ไม่ กรอบ นะครับ ชัดเจน ผิวในเนื้อในปกตินี่ครับ แคปภาพขยาย ด้านขวาล่างจะมีเส้นรีดอากาศอยู่นะครับ หรือเส้นโซนิกบูมความเร็วสูงเหนือเสียง อุกกาบาตก้อนนี้วิ่งเร็วมากนะครับ ผิวมีคราบสีน้ำตาลนะครับ บ่งบอกว่าอุกกาบาตก้อนนี้ร้อนจัดมากๆ พอเวลาตกถึงพื้นดินก็ละลายติดเลยนะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของอุกกาบาต ที่เราจะเห็นได้ใน ทุกก้อนนะครับ ต้องมีคราบดินละลายติดนะครับ ถ้าเขาตกลงบนดินนะ แต่ถ้าเขาไปกระแทกใส่ใบไม้ต้นไม้ก่อนความร้อนจะลดลง แล้วจะไม่เห็นคราบดินเกาะที่ผิวอุกกาบาต หรือถ้าตกน้ำก็ไม่เห็นเหมือนกัน เห็นเส้นรีดอากาศไหมครับ เส้นโซนิกบูม ชัดเจน แคปภาพขยายครับ ตรงนี้ละลายชัดเจนเลย ละลายแล้วก็ยืดนะครับ ตามทิศ ของลมที่วิ่งผ่าน อุกกาบาตแท้ดูง่ายแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แคปภาพขยายครับ อ่ะ อ่ะ ให้ดูสุดๆเลยอ่ะ ง่ายดี ผิวมีรูเว้าชัดเจน อยากดูนานกดหยุดดูเองเลยครับ เห็นไหมครับ ผิวละลาย ผิวมีรูเว้าชัดเจน ผิวไหม้นะครับ มีการไหล ของอากาศชัดเจนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ